<laughs> สามกอง 20แล้ววะ กองละ20 บาทสามกอง 50แล้ววะบักอีหยังนะครับแหล่ๆม่วงๆนี่
เออกะจังว่า
บักข้อใบเข่า
เป็นใบเข่าคือ
อันนี้เฮาเอาไปเฮ็ดจังไดกินเอาไปกินได้เลยบ่ครับนี่
ใส่นมกินได้เลยก็ได้มันจะมันหวานก็ใส่นม
โอ
ปาดเค้รื่องใส่นม
เพิ่นเอิ้นอีหยังขนมปังธรรมดานี่บ่ครับหยัง
คันลาวเขาเออ
ข้าวกี
สลัดไก่ไข่หม้อแกงของท่านสลัดไก่
สวัสดีครับพี่น้อง เฮา พี่นี่เฮา ลงไปต่อน้ำส้นข้างล่างเขายังบ่ทันลงโซนข้างล่างเลยครับผม โซนเมืองโซนข้างล่างน้ำเพิ่นอยู่ นี่ ข้างล่าง มาหอยมาหอย ขอให้ขอหน้าโอ้ย ไปดูพี่น้องเอ้ยโอ้ยลงบันไดลงมาละ ไข่มดแดงหลายครับช่วงนี้มาแล้วมาแล้ว ไข่ผัก <laughs> สามกอง 20แล้ววะ กองละ20 บาทสามกอง 50แล้ววะ ไข่มดแดงมดแดงไม่ยังอีกระบาดทางนี่ เขียดโอ้เขียดอีโม่บ่ครับเนี่ย
จ้าเขียนโม่
เขียดโม่น้อยเขียดงามโอ้บอกหอยเดือเขายังมีอยู่นะครับหอยเดือเท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้ หอยเดือ200นะครับเด้อ หนูก็มีหนูไว้คุณนะอันนี้สิมันเขียดน้อย แมงดา เขียดแห้งก็มีนะครับเด้อ ผักกระเดางามๆโอ้ย เราคือเลี้ยงงามท่านี่ป๋าเรา เป็นซ่อนเด้อปะนางปะนาง พี่น้อง โอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถามราคาให้บ่ได้เลยครับคนหลาย คนหลายมองได้เขาได้ผมก็สิเขาให้เด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆ ย่างเบิ่ง ไปเบิ่งนำกัน โอ้ย หนู ย่างเบิ่ง อีกแล้วบ่ แม่นี่บักอีหยังนะครับแหล่ๆม่วงๆนี่
เออกะจังว่า ข้อใบเข่า
บักข้อใบเข่า
เป็นใบเข่าคือมะขามนี่บ่
มันเป็นจังไดคือจังเป็นสีงามแท้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้เพิ่นแม่นนั่นอีหยังก็หัวแห้วบ่เนี่ยหัวหยัง
อันนี้มันแก่
หัวแห้วเนาะ บ่เคยกินเด้อครับเด้อ บักข้อใบเข่าแล้วเด้อโลละ50บาทเราเคยกินแล้วว่าแซ่บเด้อว่าซั่น โอ้ บ่เคยกินเด้อครับเด้อสินค้ามาจากฝั่งลาวเด้อครับ ผมก็เคยเห็นสีมันงามดี สินค้ามาจากฝั่งลาวครับ โอ้ครับโอ้ แล้วว่าสิออกเหลืองคือไข่เนี่ยเอาเข่าจ้ำบายเข่าแล้วว่าต้มก่อนแล้วว่า โอ้ยเขาสิเข้าไปได้อยู่บ่พี่น้องพุ่นนะ โอ้ยเป็นหยังกันทั้งในพุ่นนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่ง ข้าวโพดเราก็เก็บมา โอ้ สิเข้าไปได้อยู่บ่พี่น้อง ย่านเข้าไปบ่ได้อยู่แล้วครับ เพิ่นคาอยู่หม่องนี้นะ เดี๋ยวถ่าจักคราวหนึ่งครับ เข้าไปเบิ่งขนมปังอะนะ ผมสนใจขนมปังนะ ไปเบิ่งขนมปังนำกัน ได้แล้ว ไปได้แล้ว โอ้ย เสือเหี่ยลงไปละบาดนี้ <laughs> เสือเหี่ยหยังบุ <laughs> อันนี้เพิ่นขายจังไดนี่ครับ อันหนังเค็มนี่ครับ
20 บาทได้
20 บาทนะครับเด้อ สามพวง 50 เจ้าว่าเสียวได้ละบาดนี้ อ้อมไปเอาทางไหนล่ะเสือ <laughs> อันนี้เฮาเอาไปเฮ็ดจังได๋กิน เอาไปกินได้เลยบ่ครับนี่
ใส่นม กินได้เลยก็ได้ มันจะมันหวานก็ใส่นม
โอ้
ปาดเครื่องใส่นม
เพิ่นเอิ้นอีหยัง ขนมปังธรรมดานี่บ่ครับ อีหยัง
คันลาวเขา เออ
ข้าวจี่ มาแต่ฝั่งลาวเด้อครับ จักบาทละอันใหญ่ๆ นี่ครับ
20 บาทนะ
อุ้ย 20 บาทเด้อครับเด้อ สามอัน 50 แล้วว่ะ
ปลาแดกแซ่บเด้อ ปลาแดกแซ่บ
โอ้ ก็ย้อนผมได้กินมาแต่พุ้นละ นำกินมันมา
ได้กินมาโลด
<laughs> ปลาแดกแซ่บเล่า อยู่หิมนี่ละนำกินมา <laughs> ไปพี่น้อง โอ้ ไปแบบเร็วๆ เด้อครับเด้อ คนหลาย แออัดจักหน่อยหนึ่ง เฒ่าแม่เรายังมีอยู่ครับ
บาท 20 บาท
เฒ่า 10 บาท 20 บาทแล้วว่ะ โอ้ ผักนางขมก็ 10 บาท ไปพี่น้อง โอ้ ย่างแบบเร็วๆ จักหน่อยเด้อครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ คนเพิ่นหลาย แออัด จราจรติดขัด ไปแบบเร็วๆ จักหน่อยหนึ่งครับ สินค้าเฮาโซนทางล่าง
หมดเท่านี้บ่ขี้เหล็กเจ้าน่ะ
ไปได้บ่เนาะทางนี้ โอ้ย โอ้ย เนาะ เอา โอ้ย เอา ไปลองเบิ่ง หมุนไป หมุนไป โอ้ย น้องงัว ปลาเล่าคุณนะ
20 บาท
ถั่ว ปูปลา นี่พี่น้อง ผักเรามีแต่ 5 บาท 5 บาทเด้อ ผัก 5 บาท ขายบ่แพงนะครับเด้อ 5 บาท ปูปลา ปลายอน ปลายอน ใกล้สิเบิดแล้วของเรา ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ไป ข่าน้อย ปลา มีสี่ใบเขาเจ้า
บ่พาเจ้าไปนำบ่
เรื่องเขาเปิดพัดลมอยู่
เพิ่
นปิดไว้แน่ ออกจากเฮือนก็ได้
เอาเบิ่งเทิงๆ ครับพี่น้อง ไข่มดแดง แดดออกแล้วครับผม บรรยากาศการค้าการขายกำลังคึกคัก แดดออก บางคนขายดีก็เบิดละ บางคนต้องกระแพ็คถุง ปลาค่อนาบ่ค่อยหลายปานใดครับ ช่วงนี้หลายสิแม่นหนู แล้วก็อีปูครับผม
ที่ไหนบ่ได้บอก ที่ไหนได้บอก
หลายสิแม่นหนูครับ ช่วงนี้หนูหลาย หวาย หนูหวาย หนูท้องขาวเพิ่นว่า ผักกะเดา
มันบาน มันเป็นฟันตั๊กแตน มันไม่มีคมคม มันทื่อ หรือจะเป็นจอบเป็นเสียมเป็นขวาน มันไม่มีคม มันใช้งานไม่ได้ ท่านอยากจะซ่อม เราก็รับซ่อมให้กับท่านครับ ขอเชิญนะครับ ท่านที่ต้องการซ่อมมีดพร้าขวานจอบเสียม อาจติดต่อพูดคุยกับบริการของเรากัน
โลเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ 120 จ้า
120 ครับ 150 ปลาค่อนาเลยครับเด้อ เริ่มสิบ่ค่อยมีแล้วเด้อช่วงนี้ <laughs> เริ่มสิเบิดแล้ว โอ้ โตงามๆ เลยครับปลาเรา งามๆ เลย หนองสุดท้ายแล้วแล้วอะ
ขายของ
ปลากระแยงกองเท่าไหร่นะ ปลากระแยง
กองละ 50 บาท
กองละ 50 บาทนะครับเด้อ บักหอยขัวลาวก็มี หอยขัวจักบาทครับ
20 บาท
20 บาท ไข่มดแดงก็ 20
ไข่มดแดงก็ 20 บาท
มันกำลังเริ่มสิมีโตงมาแหน่จักหน่อยแล้ว ใกล้สิฮอดหน้าเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ปลาใหญ่ เพิ่นเอิ้นปลาอีหยังล่ะนี่ คือมาใหญ่คักแท้
ปลาในจ้ะ โลละ 100 จ้ะ
สิบ่ 5 โลพุ้นเนาะ
อันนี้นะ 5 โล นี่ปลาไข่ได้นะ
โอ้ย เบิ่งนะพี่น้อง
ปลาในไข่
ไข่เด้อครับเด้อ ปลาใน มีแต่ปลาใน ปลาธรรมชาติบ่ครับ ปลาในน้ำโขงธรรมชาตินี่บ่ โอ้ บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อครับเด้อ ปลาในธรรมชาติเลย นี่แต่ตัวใหญ่
โลละ 100 จ้ะ
โอ้ย โลละ 100 ซ่อนแนวค้าแนวขายครับ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาสุดยอด ของพี่น้อง สปป.ลาวเฮาเพิ่นเอาข้ามมาขายครับ ซ่อนหลายครับ ปลาค่อ โอ้ย นี่สิมันหน่อหวาย อยู่น้องเทิงสิมันหน่อหวาย อยู่ใกล้ๆ กันก็สิมันหนูหวาย
สลัดไก่ ไข่หม้อแกง ทานสลัดไก่
หนูหวาย ช่วงนี้สิมันหน้าหนูครับ หนูหลาย หน่อหวาย หนูหวาย กบเขียด ไข่มดแดง อีปู แนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเด้อ
เขียดนะโล 70
นี่พี่น้อง
50 แม่ ร้อยบ่ขาย ขาย 50 มื้อนี้เลย เฮ็ดแนวมันเลย
กำลังออกแล้วครับผม โอ้ พลาดแล้ว จักบาทกว่านะ
คันว่าหาปูแดงก็สิอึดเนี่ยจักหน่อย แต่ว่าคันมดแดงกำลังหลายอย่าง
ปูแดงก็ว่าน่ะ
อันนี้ปูแดงครับ สองถุง
ของอ้ายเก่ง
เบิดแล้ว
อันนี้เห็นกับปูแดง
หายากแล้วเนาะ
เราใส่ถุงไว้ ผมก็บ่ฮู้
เออครับ
ผมถามเอานะ
ใครก็บ่ได้กินมาตั้งไกล
เป็นปกติเอาอยู่ดอก
คันสิหลายก็สิแม่นปูนา แต่ว่าอันนี้ก็สีแดงคือกันเด้ แต่ว่าบ่แม่นปูแดง
ปูนา
ปูนา ถุงจักบาทครับปูนา
ถุงละ 20 จ้ะ สามถุง 50 จ้ะ
ปูนา
แซ่บคือกัน
9 บาท
ไข่คือกัน ไข่จ้ะ เพราะว่ามันอยู่ในฮูเด้ จกเอา
ปูนาเบิ่งดินะ จักบาทละครับแบบนี้
อันไม้ละ 20 สามไม้ 50
โอ้ย ปูนาไม้ละ 20 สามไม้ 50
ไปปิ้งโลด
โอ้ เสียดายปูแดงเด้ แต่เก่าคือไต่เต็มกะละมังอยู่
มีเลย
เกือบบ่ได้กิน มาตั้งไกล
ไปหนึ่ง
ได้สองถุงก็ยังไค แล้วมองนี่ระเบิดแล้วนี่ นี่กับปูนา
ได้จ้า
ปูนาก็ได้สีแดงคือกัน
มาแลกกันมาก็ได้ซื้อ
โอ้
จักบาท
ปูนา
ไม่สวมหมวกเพราะว่าเดี๋ยวมันกินผมค่ะ
แม่นหยังอีกนั่น แนวเล่นอีหยังนั่นน่ะ
ไม่นวด
สแกนได้บ่
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
200 เนาะแม่เนาะ
ขอค่ะ ขอค่ะ
มันคืออีหยัง
ขอค่านวดให้นำ
ค่านวดบ่เอาค่ะ เอาแต่ค่าสินค้าค่ะ
เนี่ยบักเขือเทศเรา 10 บาท
10 บาท
แม่จะบอก
โอ้ย เต็มถุง โอ้
สีดำตัวนี้คือปลายไม้
ตัวไหนมันดี
ตัวใดมันดี อันนี้จะหนัก อันนี้จะเบา อันนี้เหง้า อันนี้ปลาย ถ้ามักเบาเอาปลาย ถ้ามักหนักเอา